สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายธรลงมาไฮ่นาแต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง ออกฮ้อนออกฮนทนบ่ไหวค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าลูกค้าที่ซื้อพันธุ์ข้าวไก่น้อยลายกับไก่น้อยสีทองนำยายธรไปปลูกนะคะ เขาเจ้าบอกว่าไก่น้อยลายยายธร ไก่น้อยลายมันออกรวงแล้วเด้อ แต่ว่าไก่น้อยสีทองยังบ่ออก เอ้า ยายธรก็เลยงงค่ะพี่น้อง มันคืออะไรล่ะ ของยายธรคือยังบ่ทันเป็นหยัง ก็เลยว่า โอ้ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ากูจะไปเบิ่งก่อนนะ ว่ามันออกรวงคือเพิ่นว่าบ่ค่ะพี่น้อง ยายธรก็เลยย่างลงมาไฮ่นาแต่เช้าค่ะพี่น้อง หันผู้ใดซื้อพันธุ์ข้าวไปเด้อพี่น้องเด้อ ซอมเบิ่งเด้อว่าแม่นคือยายธรบ่ หรือว่าเป็นคือคนอันนี้บ่ อันนี้ยายธรลงมาเบิ่งอยู่ไฮ่นาค่ะพี่น้อง โอ้ย ออกฮ้อนออกฮนทนบ่ไหว ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะว่าข้าวไก่น้อยลายนี่ เม็ดใหญ่นะพี่น้อง มันออกรวงละไป มันม่านละไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็ลงมาฮอดไฮ่นาแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง ข้าวเหนียวไก่น้อยลายเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ เพิ่นว่าออกรวงแล้ว คือส่งรูปมาให้พงพร้อมเด้อพี่น้อง มันถอกอีหลีแหม เอ้า ยายธรเพิ่น เอ้า แล้วเจ้าเฮ็ดช่วงใด ยายธรว่า ผมทำเดือนธันวาคม ยายธรก็คือว่าเดือนธันวาคมคือกันพี่น้อง นี่แหม เอ้า เนี่ย มันก็ยังบ่มีวี่แววว่ามันจะม่าน ว่ามันสิหยังเลยแหมพี่น้อง นี่เห็นบ่ เห็นบ่ จังลักษณะข้าวอันนี้มันเป็นข้าวเม็ดใหญ่แล้ว มันก็อันมุกดี เนี่ยมันยังต้นเปๆอยู่เลยแหมพี่น้อง What is this มันคืออะไรครับพี่น้อง โอ้ย ของอีหยังมาผ่าข้าวยายธร มันคือหยังพี่น้อง มันคือว่าของเพิ่นน่ะ ออกรวงแล้ว คือมันฟ้องด้วยรูปไง ด้วยรูปภาพไงว่ามันออกรวงอีหลี เอ้า ยายธรก็เลยมันเกิดจากอะไรล่ะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรล่ะ ของยายธรก็คือจังบ่ทันเป็นอีหยังพี่น้อง อันนี้ยายธรก็หว่านไปเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2564 บางหันนะคะพี่น้อง เห็นบ่ นี่แหม ต้นมันยังแปะๆอยู่แหม มันโฟกัสบ่พี่น้อง มันยังไม่มีวี่แววว่ามันจะตั้งท้องเลย มันยังบ่ทันได้กลมเลยเกม อันนี้มาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งหม่องงามๆเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันไปๆ พุ้น เห็นบ่ มันออกรวง ก็บ่ได้งง บ่ได้งึดอีหยัง ถ้ามันออกรวงอีหลีมันก็ดีค่ะพี่น้อง มันก็จะค้นพบคือข้าวเหนียวที่ออกรวงเร็ว ดีอีกต่างหากเด้ มันออกรวงแล้วมันก็ได้ผล แต่ว่าของยายธรน่ะ มันคือยังบ่ทันเป็นอีหยังอยู่หั่นแหม ก็เลยงง ผู้ใดที่ซื้อไปแล้วก็ลองเฮ็ดนาปังเด้อพี่น้องเด้อ อันเว้าให้ยายธรฟังแหน่ ส่งรูปส่งหยังมา ไอดีไลน์ ให้ยายธรเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าข้าวตู้เจ้าน่ะออกรวงคือของเพิ่นบ่ ของยายธรก็คือจังบ่ทันเป็นอีหยังอยู่พี่น้อง มันก็ได้แค่ใกล้สิ 2 เดือนนี่ อันซ้ำว่า 2 เดือนเนี่ยนี่พี่น้องเนาะ ซ้ำว่า 2 เดือนแม่นบ่ เอาซะ 2 เดือน หันมันออกรวง 2 เดือนมันก็ดีแล้วเนาะ มันดีเด้ ไม่ใช่ไม่ดีเด้อ มันจะไม่ได้เสียเวลายาวนานในการทำนี่แหม ของพี่น้องออกรวงบ่พี่น้อง โอ้ย ออกฮ้อนออกฮนทนบ่ไหวเนาะ ของยายธรคือบ่ทันเป็นหยัง ของเพิ่นคือออกรวงกัน เอา นี่เห็นบ่ ลองเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง ลองเบิ่งอีกก่อน แหม ไม่มีว่ามันจะออกรวง มันไม่มีวี่แววจะออกรวง อันข้าวเหนียวไก่น้อยลายเห็นบ่สังเกตหม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องสิเห็นหม่องนี้แม่นบ่นี่ นี่ มันสิมีอัน หม่องนี้หม่องขอบใบมันสิเป็นม่วงๆดอกพี่น้องนี่ คอมันนี่ อ้าว มันหยังมันบ่โฟกัสมาก่อน เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ มันสิเป็นม่วงๆจังซี่ค่ะ ข้าวเหนียวไก่น้อยลายนี่ นี่ข้อมันสิเป็นข้อ พ่อใบมันสิเป็นม่วงๆนี่ เห็นบ่ ต้นใหญ่ๆเปๆดอกพี่น้อง พอลักษณะพอเขาเม็ดเขาใหญ่อยู่แล้วนะ มันก็เลยอันนี้ ลองมาเบิ่งก็คือดีๆอยู่ เขาท่านบ่ทันมีแววว่าสิตั้งท้องตั้งหยังพี่น้อง โอ้ย ถ้ามันออกรวงจริงๆนะ ยายธรบ่แม่นว่าหยังเด้พี่น้อง เพราะว่าพันธุ์นี้ยายธรก็เพิ่งจะเฮ็ดนาปรังปีนี้เอง ครั้งแรกเหมือนกัน ตอนเฮ็ดนาปีนะ ข้าวเหนียวไก่น้อยลายกับสีทองมันออกรวงพร้อมกันเลยเนาะ มันได้เกี่ยวพร้อมกันเลยเนาะ ยายธรก็เลยให้ข้อมูลทุกคนที่ซื้อไปว่าออกรวงพร้อมกัน เกี่ยวพร้อมกัน โอ้ บัดนี้นี่เพิ่นส่งรูปมาให้แหม คือไอ้ตัวเนี้ยมันออกรวงไหมพี่น้อง โอ้ย what is this คืออะไรล่ะ ของยายธรคือดีๆอยู่ อยากฟังจากหลายๆคนที่ซื้อไก่ข้าวเหนียวไก่น้อยลายจากยายธรล่ะ เอาไปเฮ็ดนาปรังค่ะพี่น้อง ว่ามันออกรวงคือสองคนที่เพิ่นส่งภาพมาให้ยายธรเบิ่งบ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าซื้อไปละ อยากยายธรเนี่ย แล้วก็เอาเม็ดมาให้ดู เม็ดเขา แล้วมันเป็นเม็ดข้าวเหนียวไก่น้อยลายอีหลี แล้วมันก็ออกรวงอีหลีน่ะแหม โอ้ งงอยู่ค่ะ ยายธรก็โคตรงงอยู่ เห็นบ่ มันมาเบิ่งของเจ้าของ มันคือบ่ทันเป็นอีหยังสะดอก พี่น้อง มันเป็นแล้วมันพื้นดินเจ้า มันเป็นจังใดค่ะ อันมาคอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ มาคอมเมนต์ให้ฟังแหน่ค่ะ มันเป็นจังใด มันออกผลมายังไง ไอ้ข้าวเหนียวไก่น้อยลายอันตัวเนี้ยนะคะ พี่น้องนี่ ค่ะพี่น้อง ย่างเบิ่งให้มันสุดเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ยายธรก็งงเนาะ ก็งงเนาะ ก็ตกใจอยู่ เขาอีหยังคือว่าชื่อเดียวกัน คือถอกบ่พร้อมกัน ถ้ามันถอกก่อนมันก็ดีหั่นล่ะ บ่แม่นว่าบ่ดีเด้ เดี๋ยวนี้ดีใจอยู่เด้ จะได้ค้นพบข้าวนาปรังที่ออกรวงไว เพราะปกติส่วนมากก็จะเห็นแต่ข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ ที่ออกรวงไว 2 เดือนกว่าจังซี้ จังข้าวญี่ปุ่นนี่ 2 เดือนกว่าจังซี้ มันก็ออกรวงแล้วเด้ แต่ว่าข้าวเหนียวนี่มันหายากไง ข้าวเหนียวปกติมันมีแต่ 4 เดือนที่จะออกรวงไงพี่น้อง ตามยายธรเฮ็ดมาเด้อ ถ้าเพิ่นว่าออกรวงภายใน ถ้าเฮ็ดตั้งเดือนธันวาเนาะ มันมาออกกุมภานี่ก็แสดงว่ามันก็เข้า 2 เดือนกว่าหนึ่ง มันก็จะเป็นการดีที่ค้นพบข้าวใหม่ เพราะว่าตัวนี้ก็เพิ่งเอาลงทำนาปรังครั้งแรก ก็ยังบ่รู้สังวาสเลยตอบบ่ได้ ก็ย้อนจะเห็นทุกคนที่สองคนน่ะ ลูกค้าสองคนที่ส่งรูปมาให้เบิ่งว่า ตรงหน้าค่ะพี่น้องเห็นบ่ มันบ่ได้มีวี่แววเลยเว้ยพี่น้อง เบิ่งแน่นั่น ตรงนี้ก็ปล่อยให้แห้งก่อนค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันสวยงามไปหมดเลยนี่ เห็นบ่นี่ 2 เดือน ใกล้จะ 2 เดือน ยังบ่เต็ม 2 เดือนเด้อค่ะพี่น้อง พอดีพอดีเราไปร่วมตะมาเขานี่เห็นบ่ คือมันสวยไปหมดเด้บ่มันสวยมาแต่ทางพุ่นนี่พี่น้องมันก็งามเนาะ ก็บ่มีวีแววว่ามันสิตั้งท้องอีหยังอ่ะพี่น้องเนี่ยดู เขาไก่น้อยอันลายยายท่อน นี่แม่นหมดเลยเด้อค่ะนี่ ไม่เยอะหรอกแต่ว่าก็ทำหน่อยๆเลยนาปังน่ะเห็นบ่ พูนหมงยางมาแต่ผุนพี่น้องนี่ ยังไม่มีวี่แววเด้อพี่น้องยังไม่มีวี่แววเลยค่ะว่าจะตั้งท้องว่าจะออกรวง คอมเมนต์ให้ยายท่อนเบิ่งในข่าวของผู้ใดถอกเนี่ย ของใครออกรวงบ้างแล้ว เปียกละง่วงมาค่ะพี่น้องย่างจนสุดห้องก็ยังบ่ทันเห็นวีแววว่าเขาสิออกรวง เขาสิม่านเขาสิถอกแต่ว่าเพิ่นก็ส่งภาพมาให้เบิ่งก็เสืออยู่เด้ ก็เสืออยู่ว่ามันเป็นเขาพันธุ์ข้าวเหนียวไก่น้อยลายค่ะพี่น้องแต่ว่าของยายท่อนคือยังดีๆอยู่เนี่ยของยายท่อนยังบ่ทันเป็นอีหยังอยู่แหม่ มันก็ยัง ไม่มีวิธียังบ่ทันกลมซ้ำหั่นนา เออหันทุกพี่น้องผู้ใดเอาข้าวเหนียวไก่น้อยลายไปเฮ็ดนาปังแล้วมันถอกเร็วน่ะคือสิดีเนาะพี่น้องได้กินไว้เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกเบิ้งที่เบิ้งค่ะพี่ติดตามมันได้ว่าไอ้ข้าว เหนียวไก่น้อยลายที่ยายท่อนเฮ็ดอยู่นี่ มันจะออกรวงตอนอายุจักมือตอนอายุจักเดือนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง จากหูคือกันล่ะเพราะว่าตัวนี้เพิ่งจะเฮ็ดครั้งแรกเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เบิ้งค่ะคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า